สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 1 ตุลา 2025 พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่า เข้ามากับ โอ้ย เจอโลดพี่น้องเอ้ย ดอกดินเต็มเลย ดอกดินงามๆพี่น้อง เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้อง ป๊าด เบิ่งนี่ หน่อไม้ก็ได้ งามขนาดพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ โอ้ย หนึ่ง นับเฉพาะตัวใหญ่ๆเลยนี่ หนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้ก็สองเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ป๊าด เก้าอันพี่น้อง งามมาเรียรอ โอ้ย กอเดียวพอแกงพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี กอเดียวพอแกงเลย โอ้ย หมานขนาดเลยพี่น้อง โอ้ รับทราบเลย มื้อนี้ก็เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง กอเดียวนี่พอแกงเลย หนึ่ง อ่อนๆเลย โอ้ หน่อไม้ฝนตก หน่อไม้น้ำหมอก สอง ตัวที่เอาได้ ตัวนี้บ่เอา สาม โอ้ กอเดียวพอแกงพี่น้องเอ้ย งามๆเลย มันแตกออกจากหน่อมันที่เขาเอาไปก่อนเนาะ ขนาดแตกออกยังใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ได้อยู่บ่ เบิ่งก่อน โอ้ มันอยากแมง ตัวนี้บ่เอา เอาแต่ตัวงามๆโลด บาดมันขึ้นยาวมันก็เซาแมงเลยพี่น้อง ตอนสั้นนี่มันอยากแมง เฮาก็บ่เอา เอาแต่ตัวที่มันงามๆเลย หมานคักพี่น้องเอ้ย กอเดียวพอแกง อยู่ข้างนี่ ส่ำกันเลย งามๆ เลย อ๋อ โต งามขนาด กอเดียวพี่น้อง กอเดียว ฝนยังตก หน่อไม้ก็ยังออก ออกแบบหลายเลย อยู่เทิงก็มี พู้น กอเดียวพี่น้อง เป็น 10 อันเลย เบิ่งกอข้างๆ พอแกงแล้ว แต่ว่าเห็นกอข้างๆ มันก็งาม นี่ มีแต่งามๆ เลย เฮ็ดมือยาวๆ หน่อไม้ยามนี้อ่อนคักขนาดเด้ หน่อไม้ทั้งฝนทั้งน้ำหมอก มื้อเช้านี้ก็น้ำหมอกแฮงๆ หน่อไม้ก็ขึ้นไว ใหญ่ไว เห็นตัวน้อง กอนี่ก็หลายขนาด บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหลายหลาย พอดีงามเลย นี่มีแต่แหนงพอดีงาม โอ้ สองกอนี้ แกงกินกะบ่หมด หมานขนาดเลย แม่นหมดแล้วพี่น้องนี่ สิเอาได้หมดบ่เท่านั้น มันขึ้นไปเลย ขึ้นไปกะโน้มลงมา คันอยากแกงหน่อไม้ยามนี้สบายเลยพี่น้อง มันออกหลาย แต่คนก็หลายเด้ เสียงแซวๆอยู่ แต่ว่ามันก็ได้กินนะ มันแบบนี้แหละ กอสองกอกะพอแกง โอ้ ตัวนี้บ่ถึง บ่ถึงเฮาก็บ่เอา มันบ่ถึงก็มัน กองจนพูนเลยพี่น้อง โอ้ย หมานขนาดเลย หมาน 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 ซ่อมก่อนพี่น้อง เอาแต่พอได้แกงพี่น้อง บ่ได้หาเพิ่มเลย เลาะหาเห็ดปวกยังบ่ทันออกเนาะ อยู่บ้านเฮาเห็ดปวกนี่ หน่อไม้เนี่ยพอได้แกงเนาะ เอาแต่พอได้แกง เลาะหาเห็ดปวกจนทั่วทีป หม่องเคยได้ หม่องบ่เคยได้ เลาะจนทั่วบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ออกแต่ในเฟซเนาะ ออกแต่หม่องอื่น หม่องเฮายังบ่เห็นเลย แถวเฮานี่ยังบ่เห็นเด้อเห็ดปวกนี่เนาะ แต่แถวอื่นนะออกแล้ว เห็นในเฟซ ในไลน์ สุกหมดแล้วพี่น้อง ข้าวก็ได้ ตะกี้ว่าสิบ่ได้เกี่ยวพร้อมกัน ว่าสิได้เกี่ยวทางเทิงก่อน มาบัดนี้ มีแต่ฝนตลอด ข้าวก็สิได้เกี่ยวพร้อมกันเด้บัดนี้ สุกพร้อมกันหมด เผลอๆ เอาไปเอามาของป้าดำก็สิสุกทัน คันฝนยังตกอยู่ตลอดแนวนี้เนาะ มื้อนี้เห็นแสงแดดอยู่ แต่ว่าวันที่ 4 พายุสิมาอีก ย่านของป้าดำสุกทันอยู่พี่น้อง <laughs> สิได้เกี่ยวพร้อมกันเลย คันแม่นฝนบ่ตกนะ พอเกี่ยวเลยเด้นี่ ข้าวนี่ อันนี้ฝนตกยังเกี่ยวบ่ได้เนาะ พอดีส่ำนี่นะ พอดีมันเป็นเม็ดใหญ่ แต่คาอย่างเดียว คาฝนตก สิลงเลยแถวนี้ นี่ ไฮ่แรกที่เฮาดำก่อนหมู่ อิ่มหมดเลย โอ้ย มีแต่มันสิก่อยเท่านั้น โพดว่าฝนปีนี้ดีเกิน ข้าวสุกก็ได้แต่เบิ่ง เฮ็ดหยังบ่ได้ ข้าวสุกก็เกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย อิ่มหมดเลย โอ้ย พอดีเกี่ยวงามม่วนเลยส่ำนี่ หมากมันเริ่มดอกเลยพี่น้องนะ หมากมันสิดอกหมดเลย โพดโพดโพดว่าฝน เห็นแสงแดดนี่ก็บ่ได้มั่นใจ มันมืดมาหน่อยหนึ่งละจ้าอากมาโลด คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี